สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราเริ่มต้นการอ่านดวงภาพรวมด้วยพลังงานไพ่คู่บุญกันก่อนนะคะ พลังงานไพ่มีความแม่นยำมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวไพ่เองอยู่แล้วนะคะ ท่านจะตั้งจิตอธิษฐานขณะที่อาจารย์สับไพ่ได้เลยค่ะ ใบที่หนึ่งค่ะ ผู้กล้าหาญหมายเลข 49 นะคะ ชาวราศีมังกรนะคะปักนี้ท่านอาจจะมีความ เขาเรียกว่าความสามารถพิเศษก็ได้ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ สัมผัสพิเศษหมายเลข 13ชาวมังกรนะคะ อาจารย์ว่าท่านอาจจะเป็นคนมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษในตัวเองเหมือนกัน รับรู้อะไรแปลกๆหรือมีลางสังหรณ์แม่นได้นะคะ ท่านต้องเชื่อในเซนส์ในความรู้สึก ในลางสังหรณ์ของท่าน แล้วท่าน จะ ประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างได้อย่างเรื่องของโชคลาภอย่างเงี้ยถ้าท่านเชื่ออะไรบางอย่างอยู่แล้วนะคะมีเซนส์มีอะไรบอกจงเชื่อในสิ่งนั้นได้เลยนะคะ พลังงานใบที่สองค่ะ ในตำแหน่งการเงินไพ่บอกว่าพื้นที่แห่งปัญญา หมายเลข 75 นะคะท่านจะมี สติปัญญาความรู้ความสามารถความคิดความอ่านในการหาเงินหารายได้โดยเฉพาะภาพข้างในจะเป็นภาพพระพิฆเนศนะคะ ท่านอาจจะขอพรกับ องค์พระพิฆเนศท่านจะได้รับ พรอันประเสริฐในเรื่องของการหาเงินหารายได้ที่หนุนนำนะ จ็อบใหญ่ๆออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาสู่ตัวท่านได้เงินมากมายมหาศาลก็เป็นไปได้นะคะ มีพลังงานแฝงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือท่านอยู่แล้วนะคะ ในใบที่สามในตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้า ได้ อย่างเสียอย่างนะคะไพ่ใบนี้ในการคอนแทคในการติดต่อบางอย่างนะคะ เราก็อาจจะไม่สามารถ เหมือนได้ ครบทั้งหมดได้แต่อย่างน้อยไพ่ใบนี้ก็อาจจะมองว่าเราอาจจะเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ยังรักษาบางอย่างไว้ได้อันนั้น ก็ควรที่จะต้อง ตัดสินใจให้ดีว่าถ้าเรายึดไว้หมดเราอาจจะเสียมันไปทั้งหมดบางสิ่งนะฮะไพ่จะขึ้นเตือนแบบนี้เหมือนกันของบางอย่างที่เราอยากได้มันอาจจะไม่ได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ขาดทุนละค่ะไพ่ใบนี้นะ ต่อไปค่ะในตำแหน่ง บ้านที่อยู่อาศัย ไพ่บอกมองการไกลนะคะอาจจะหมายถึงตัว ชาวมังกรนะที่มองการไกลเนี่ยมองทะลุปรุโปร่งว่าเราจะแก้ปัญหา ที่มันเกิดขึ้นยังไงอาจจะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างไปเพื่อรักษาบางสิ่งบางอย่าง อะไรแบบนั้นก็ได้หรือถ้ามองในตำแหน่งครอบครัว ก็มองว่าคนในครอบครัวนะคะเป็นคนเฉลียวฉลาด นะต้นตระกูลเนี่ยของท่านเนี่ยรวมทั้งตัวท่านเป็นคนฉลาดเป็นคนมองการไกล นะคะเก่งสถานการณ์ในการที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่างนี้ได้เกิดความสำเร็จ เพราะเรามีแนวทางเห็นลู่ทาง นะมองกระจ่างอะไปใน ทุกอย่างที่ท่านอยากจะทำท่านจะรู้ว่าท่านจะหาข้อมูลแบบไหนอย่างไร ท่านจะ ทำสิ่งนี้ให้มันสำเร็จด้วยกลและวิธีใดอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ในตำแหน่งลูกน้องบริวาร หมายเลข78ดาวคู่มิตรนะคะพื้นที่แห่งความสำเร็จเป็นรูปองค์พระพรหมนะคะ เท่ากับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นในดวงไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศกุมารนะคะ แล้วก็พระพรหมท่านขอพรได้นะ และตำแหน่งนี้หมายเลข78อยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าโชคลาภการเสี่ยงดวงด้วยตำแหน่งบุตตะ บุตตะคือโชคลาภนะคะลาภลอยได้ท่านมีโชคนะคะ แล้วก็ยังมีพลังงานแฝงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือตลอดด้วยนะคะ ลูกน้องบริวารก็ไว้ใจได้ซื่อสัตย์หรือถ้าท่านมีลูก ลูกท่านจะนำข่าวดีในเรื่องการเรียนของเขาหรือการงานของเขา มาทำให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจได้มีความสุขได้นะคะ ในตำแหน่งศัตรูศัตรูไม่มีแล้วนะคะศัตรู เขาเรียกว่าเปลี่ยนมาเป็นมิตรภาพได้ และไพ่ใบนี้ก็ยังเป็นพลังงานของ การเขาเรียกว่าเติมเต็มนะการเติมเต็มการ หาอะไรที่มันจะต่อยอดในการนำเสนอ ในเรื่องผลงานของตัวเองจนประสบความสำเร็จได้นะคะ ในตำแหน่งคู่ครองนะคะไพ่บอก กลืนกิน คือถ้ามองดีไพ่ใบนี้ในแง่ของอารมณ์ความรู้สึก มันก็เหมือนหล่อหลอมเป็นคนคนเดียวกันก็ได้นะอาจารย์มองประมาณนั้น เขากับคุณนะมีความสัมพันธ์ที่ ลึกซึ้งและมีความรู้สึกดีๆอาจารย์มองว่าคนของคุณ พร้อมที่จะช่วยเหลือ support คุณพร้อมที่จะเป็นกำลัง แรงใจให้คุณไม่แปรเปลี่ยนไปไหนนะคะ ในตำแหน่ง สุขภาพไพ่ใบนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของช่วงต้นคอ นะคะปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ก็ได้นะไม่ใช่โรคร้ายแรงอะไรนะคะ แล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่องของน้ำหนักด้วยนะคะต่อไปในตำแหน่ง ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะได้บริวารหนุนดวงหมายเลข43ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะยังสนับสนุน เห็นท่านเป็น ลูกน้องที่ดี เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่เขาจะต้องสนับสนุนผลักดันนะคะเพราะท่านได้แสดงความรู้ความสามารถ ได้ทุ่มเทในเรื่องงานจนเกิดความสำเร็จ และไพ่ใบนี้ยังบ่งบอก ไพ่ขี่เสือนะคะก็คือ การเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรืองานท่านน่ะเป็นงานใหญ่ที่จะ มีชื่อเสียงขจรกระจายไปไกลได้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจก็ขยับขยายไปต่างประเทศได้นะคะ เนี่ยผู้กล้าหาญท่านคือผู้กล้าหาญค่ะ ในตำแหน่งการงานด้วยท่านมีความรู้ความสามารถ ทำอะไรใครเขาก็นิยมใครเขาก็ ยอมรับในความรู้ความสามารถในการกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกของท่านนะคะ ในตำแหน่งโชคลาภลอย ลาภะนะคะและเป็นตำแหน่งงานเสริมท่านได้หมายเลข23ผู้มีอำนาจนะท่านจะมีอำนาจวาสนาบารมีดี นะคะการหารายได้งานเสริม ท่านก็มีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำได้นะคะเสี่ยงโชคก็มีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะไพ่นั่งบัลลังก์คือความสำเร็จนะคะ พลังงานใบนี้หมายเลข37นะไพ่บ่งบอกว่าท่านมีความขยัน มานะอดทนความมุ่งมั่นการทำอะไรจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆจนกว่าจะสำเร็จ การมีความขยันหมั่นเพียรความวิริยะ อดทนและมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตในการที่จะทำอะไร ท่านจะมีความรู้สึกว่าต้องสำเร็จเท่านั้นเราต้องทำให้ได้ ความคิดความรู้สึกจากพลังงานไพ่จะถ่ายทอดว่า ท่านจะไปถึงความสำเร็จนั้นเพราะท่านจะไม่ยอมวางมือจนกว่าจะได้สิ่งนั้นมาครอบครองนั่นเองค่ะ โอเคเรามาต่อด้วยดวงความรักกันนะคะ พลังงานดวงความรัก คนมีคู่ชาวมังกรนะคะ ไพ่ The Lover ไพ่ Two of Cups ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ อาจารย์มองว่าชาวมังกรความรักของท่านอาจจะเป็นรักต่างวัยที่ มีความรู้สึกหลงไหลได้ปลื้มกันอยู่มากๆอยู่นะคะทั้งท่านและเขาแหละ มีความรู้สึกแบบโหยหาคิดถึง อยากอยู่ใกล้อยากคอเคลียร์ อารมณ์ไพ่ประมาณนี้อารมณ์ท่านก็คงจะประมาณนี้ตามไพ่นะคะงั้นเรามาดูคนนั้นว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ไพ่อายุน้อยกว่าจริงๆแล้วค่ะไพ่เดอะฟูไพ่เด็ก เขาก็รักและต้องการเป็น แฟมิลี่ครอบครัวแล้วก็ สี่เหรียญ การกอดการ ทนุถนอม ความใกล้ชิดการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของค่ะเขาต้องการ ท่านอะ มาครอบครองก็ได้นะ ต้องการที่จะอยู่กับท่านและเขาหยุดความเจ้าชู้นะคะ และเขาต้องการชีวิตคู่แล้วคนคนนี้ คือเขารักจริงนะคะแบบนี้รักจริงหวังแต่งก็ได้ค่ะ ต้องการเป็นครอบครัวนั่นเองขอพลังงานเพิ่มนะคะ พร้อมที่จะ support ช่วยเหลือท่านนะ เขาเป็นคนที่7 ดาบกับ3 ดาบ อาจารย์ว่าเขารักจริงนะและ ต้องการความจริงจัง เขาจะไม่ชอบการนอกลู่นอกทางหรือการนอกใจเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจ เขาจะไม่มีอะไรที่เป็นแบบรักซ่อนเร้นนะอาจารย์มองเขาไม่มีเขาบอกคุณได้เลยว่า คุณเป็นผู้หญิงที่เขาปรารถนาและต้องการ ความห่างเรื่องของอายุก็ไม่ได้เป็นประเด็นเขาบอกเลยว่าเขารักจริง ไม่ต้องมาหวาดระแวงในตัวเขานะคะเขาอยากให้คุณเชื่อมั่นบางครั้งคุณอาจจะมีความหวาดระแวงว่าเขารักจริงหรือเปล่า เขาก็อยากจะบอกผ่านไพ่เลยว่าเขารักคุณจริงนะคะ อย่าแบบสับสนหรือวุ่นวาย ขอให้ มั่นใจและเชื่อใจในตัวเขา นะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลจากคุณคนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ตาม นะเขาคิดถึงคุณและเขายอมให้ คุณคนเดียวนะคะเขายอมให้คุณคนเดียวเขายอมเป็นทาสรักของคุณอะไรประมาณนี้นะนี่คือความ รู้สึกและความคิดของเขาที่อยากจะบอกคุณนะคะขอไพ่สรุปฝั่งเขาอีกครั้งค่ะ ราชาไม้พลังงานของความ active การกระตือรือร้นในความสัมพันธ์ การ โหยหาการคิดถึงนะคะ ไพ่ The Moon เขาจะมี จิตใจที่อ่อนไหว ในเรื่อง ความสัมพันธ์เหมือนกันนะคืออ่อนไหวคำว่าอ่อนไหว The Moon แต่ก็ ขยายด้วยไพ่ราชินีดาบนะคะอาจารย์มองว่าเขาอะมีความรู้สึกแบบ มันเป็นความฝันนะคะอาจารย์มองเป็นความฝันความคิด ถ้าคุณอยู่ไกลกันบอกเลยว่าเขาจะโดยเฉพาะช่วงจะนอนเนี่ยเขาจะคิดถึงคุณมาก นะคะแล้วราชินีดาบเนี่ยคุณเป็นคนที่ เขามีความรู้สึกว่ามีความรู้ความสามารถความเก่งมีความเป็นตัวของตัวเอง นิสัยใจคอการกระทำของคุณหลายอย่างเขาประทับใจนะคะเขาประทับใจเพราะฉะนั้น ในความรักเขาจึง ไม่คิดที่จะมีใครอื่นอีกแล้ว อดีตเขาอาจจะเคยมีความเจ้าชู้บ้างเพราะไพ่เดอะฟูคือไปเรื่อยๆแต่ณตอนนี้อาจจะบอกว่าถอดเขี้ยวเล็บ หยุดอยู่ที่คุณนะคะหยุดที่คุณ เพื่อที่จะให้ความรักเกิดความมั่นคงนะคะไม่แปรเปลี่ยนนี่คือไพ่สรุปความคิดว่า เขารักคุณจริง ห่วงหาอาทรและคิดถึงคุณตลอดเวลา นั่นคือคน ของคุณนะคะชาวมังกรมาดูพลังงานของคุณอีกครั้งค่ะ พลังงานของคุณเป็น8ไม้ ความรักความผูกพันการต่อยอด10ไม้นะคะ คล้ายๆกันพลังงานอาจารย์มองกัน เชื่อมโยงไพ่ก็น่าจะบอกถึง รักจริงหมายเลข10ขึ้นมาเนี่ยมันคือสถาบันครอบครัว ตัวคุณเองก็เหมือนกันนะคะรักใครรักจริงและผูกพันไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนะคะ ขอไพ่สรุปเลยค่ะคุณกับคนนี้ ไพ่สรุปความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ ไพ่5เหรียญ Tower อีกใบค่ะ ราชินีพระจันทร์ ขอดูหลังไพ่เคลียร์ทั้งหมดเลยนะคะ สรุปนะคะโอเค อาจารย์มอง พลังงานไพ่5เหรียญ Tower ราชินีพระจันทร์อาจจะเป็น อดีตก็เหมือนที่บอกอ่ะเขาน่าจะเคยเจ้าชู้เคยทำให้คุณเสียใจ นะ เคยมีการกระทำที่ไม่แบบ ไม่จริงจังอ่ะไปเรื่อยๆมาก่อน นะคะแต่แล้วเขาหยุดนะคะเขาได้ทิ้งความ เจ้าชู้หรืออะไรทุกอย่าง ไปแล้วจริงๆเพื่อคุณนะคะ เขาเลือกคุณไม่ว่าเขาจะผ่าน อะไรมาก็ตามนะคะมันเหมือนกับ เป็นประสบการณ์ชีวิตเขาก็แล้วกันค่ะ ที่เขาจะไม่ผิดพลาด และก็จะไม่ทำให้คุณเสียใจ เขาจะหยุดอยู่ที่คุณจริงๆนะคะ พลังงานไพ่ก็สรุปได้ประมาณนี้เหมือนกันนะคะ โอเค เรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณผ่านไพ่บ้างนะคะ เขามีความคิดความรู้สึก ต่อคุณอย่างไร บ้าง เขามีคิด อย่างไรกับคุณนะคะเขาบอกว่า เขาคิดถึงคุณค่ะ ฉันคิดถึงคุณมากจนนอนไม่หลับเลย I miss you so much that I cannot sleep นะคะ บางครั้งเขาก็มีความรู้สึกสับสน ว่าเขาควรจะทำตัวอย่างไรเหมือนกันนะคะ I am so confused what should I do ขออีกใบค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกผ่านคุณ เขาบอกว่า โอ้โห ฉันอยากแต่งงานกับคุณนะคะ I want to marry you ขอพลังงานไพ่ Romance Angel ค่ะ พลังงานไพ่ Romance Angel บอกว่ายังไงนะคะ Love yourself first และเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึก ที่เสน่หาคุณมากๆ แล้วก็บอกเลยว่าถ้าอะไรที่มันทำให้คุณไม่สบายใจ เขาก็ไม่อยากให้คุณ ยึดติดนะให้ปล่อยมันไป delete มันออกไปจากใจคุณนะ อะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ pay attention to the red flag ถ้ามีสัญญาณเตือนอะไรหรืออะไรก็ตามที่คุณไม่เข้าใจอ่ะ เขาอยากให้คุณเนี่ย ถามเขา พูดคุยกับเขา นะคะ เขาไม่อยากให้คุณแบบเหมือนคิดไปเองหรือเข้าใจผิด ทำให้แบบมันผิดใจกันนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุดก็คือ ถ้าเห็นอะไรที่ไม่เข้าใจ อย่า เอออและคิดไปเอง นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ โอเค เรามาต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ พลังงานดวงคนโสดค่ะ ไพ่ราชา เหรียญนะคะ10ไม้เท้า6 4ถ้วยค่ะโทษทีค่ะ แล้วก็ไพ่3เหรียญนะคะพลังงานดวงคนโสดบ่งบอกถึงตอนนี้น่าจะแบบ ทุ่มเทกับงานอย่างหนัก แล้วก็มีความมั่นคงมากๆในทางการเงิน นะคะ ก็เริ่มคิดนะคะเริ่มคิดถึงเรื่องการมีใครสักคนมาอยู่เคียงข้าง มาเป็นคู่ชีวิต อยากมีที่ปรึกษาหารืออะไรประมาณนี้นะคะไพ่สามเหรียญขึ้นมา เหมือนคุณมีพร้อมแล้วล่ะ คุณมีพร้อมในทางการเงินนะ มีความมั่นคงในตัวเองแล้ว แต่ขาดเรื่องของความ อบอุ่นทางใจในเรื่องของความรักนะ งั้นมาดูเลยปักนี้จะมีใครเข้ามาแล้วคุณ เปิดใจยอมรับ9ดาบ2ดาบ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกมากเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเลือกอะไรได้ง่ายๆนะ แต่ก็มีคนเข้ามาค่ะ แค่ แบบค่อนข้างแบบวางสเปคนะคะวางสเปคไว้เยอะ คิด คือมีการวิเคราะห์นะ ในสิ่งที่ คนเข้ามาเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ควรที่จะให้โอกาสไหม นะคะไพ่สองดาบนะ ถ้าไม่ใช่ก็คือการปิดกั้นเลย แต่อาจารย์มองมีคนเข้ามาเพราะมีพลังงานหนึ่งถ้วย แต่คุณแค่จะต้องไตร่ตรองและคิดเยอะ ในการที่เปิดใจที่จะทำความรู้จัก กับใครในเชิงลึกซึ้งขึ้นไปเนี่ย คุณจะคิดหนักอยู่ ถ้างั้นมีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะเปิดใจกับใครบ้างไหม เพราะในเมื่อคุณเองก็ต้องการใครมาเป็นคู่ชีวิตอยู่ Page Pentacle 5เหรียญ7ถ้วย1ไม้ พลังงานไพ่ก็ไม่ได้โดดเด่นถึงขั้นคุณตัดสินใจเลือก นะคะแค่มีคนเข้ามา อาจจะมีช้อยให้เลือกหลายคนก็ได้ มีคนเข้ามาคุยอ่ะ ก็คือคุยกันไปก่อน ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ นะคะ เพราะคุณก็จะเลือกคนที่ดีที่สุดที่ ทุ่มเทกับคุณ ทำทุกอย่างเพื่อคุณได้ให้ความ จริงใจนะคะหนึ่งไม้เท้า ที่เปิดขึ้นมานะ ขอไพ่สรุปค่ะ8ไม้ Temperance 10ถ้วยค่ะ โอเค นะคะอาจารย์มองอย่างนี้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย คนโสดจะเจอคนที่ ยอมที่จะ หยุดทุกอย่าง ไม่เจ้าชู้ไม่อะไรอย่างเงี้ยหยุดอยู่ที่คุณแล้ว จะมีคนเข้ามาจะเป็นคนทางไกล คนละจังหวัดคนละประเทศอาจจะรู้จักกันเพราะเรื่องของงาน การพูดคุยในเรื่องของงานอาจจะเป็นลูกค้าคุณก็เป็นไปได้หรือแม้กระทั่ง เป็นทีมงานคนในที่ทำงานหรือเป็นระดับหัวหน้าเจ้านาย ผู้บริหารระดับสูงก็ได้นะ ที่จะเข้ามาอาจารย์มองพลังงาน8ไม้เท้าเป็นคนมียศมีตำแหน่งมีความสามารถ นะคะเพราะคุณจะไม่เปิดใจง่ายๆแต่ กับคนนี้คุณเปิดใจเพราะคนนี้มีจุดยืน มีความชัดเจน ที่จะเปิดใจกับคุณแล้วคุณ ก็เลือกที่จะให้โอกาสกับเขาเกิดขึ้นในปักนี้นะคะ โอเคค่ะก็ขอให้คนโสดคนมีคู่ทุกท่านสมหวังในรัก สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ